อันดับ2ศาสตร์แห่งตัวเลข ความหมายคุณลักษณะและอื่นๆ คุณเคยรู้สึกว่าคุณมีความเชื่อมโยงกับตัวเลขหรือไม่ เช่นเดียวกับบางครั้งเรามักจะเห็นตัวเลขและเห็นมันเป็นจำนวนมาก จากประสบการณ์บางคนเห็น 11:11 น.บ่อยมาก ในทำนองเดียวกัน คุณอาจเห็นตัวเลขจำนวนมากเช่นกันเมื่อใดก็ตามที่คุณดูเวลาหรือเพียงแค่ดูอะไรก็ตามในบริเวณใกล้เคียง แล้วเรื่องบังเอิญมันเกี่ยวกับอะไรล่ะ บางทีตัวเลขที่คุณเห็นบ่อยเกินไปอาจเป็นเพียงเลขนำโชคของคุณ หรือที่เราเรียกว่าในทางโหราศาสตร์ นั่นคือหมายเลขเส้นทางชีวิตของคุณ ศาสตร์แห่งตัวเลขคือระบบของตัวเลขซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่ในโลกมานับพันปี ตามศาสตร์แห่งตัวเลขแต่ละหมายเลขจะมีลักษณะบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และการเกิดมาพร้อมกับหมายเลขนั้น จะทำให้ชาวพื้นเมืองมีลักษณะเฉพาะเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อคุณรู้เลขนำโชคของชาวพื้นเมืองรอบตัวคุณแล้ว คุณก็จะรู้เรื่องเขาและเธอมากขึ้นเรื่อยๆ เลขเด็ดที่คุณสามารถมีได้ตามหลักตัวเลขมีตั้งแต่1ถึง9แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าเลขนำโชคของคุณตามหลักตัวเลขคือเลขอะไร มีวิธีง่ายๆในการค้นหาสิ่งนั้นอันดับแรกสมมุติว่าวันเกิดของคุณคือวันที่1 มกราคม 1970 ดังนั้นเมื่อค้นหาเลขนำโชคตามหลักตัวเลขสำหรับวันเกิดนั้นๆ คุณจะต้องเพิ่มตัวเลขทั้งหมดในวันเกิดที่กำหนดก่อน การทำเช่นนั้น 1 บวก 1 บวก 1 บวก 9 บวก 7 บวก 0 จะทำให้คุณได้คำตอบ 19 จากนั้นตัวเลขจะต้องลดลงเหลือเพียงเลขหลักเดียวโดยบวกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าคุณจะไม่ได้เลขหลักเดียวตัวเลขหลัก ดังนั้นการบวก1บวก9จึงเป็น10อีกครั้ง หากต้องการลดเหลือ1บวก0คำตอบเดียวคือ1จากตัวอย่างข้างต้นเราจะได้รู้ว่าใครก็ตามที่เกิดวันที่1 มกราคม พ.ศ. 2513 จะมีเลข1เป็นเลขนำโชคแต่ในบทความนี้เราจะพูดถึงเลขนำโชค2ตามหลักโหราศาสตร์หากการเพิ่มวันเกิดทำให้คุณได้เลข2เป็นเลขนำโชคทุกอย่างที่กล่าวถึงในบทความนี้คือสิ่งที่กำหนดความเป็นคุณ ตั้งแต่ความชอบไปจนถึงลักษณะบุคลิกภาพ หมายเลขเส้นทางนำโชคสามารถช่วยให้คุณรู้จักตัวเองดีขึ้นหรือเพียงแค่ใครก็ตามที่อยู่ใกล้คุณ ระบบโหราศาสตร์นี้สนุกและง่ายต่อการเรียนรู้ไม่ใช่หรือ ต้องบอกว่าเรามาดูกันว่าเลข2ในตัวเลขหมายถึงอะไรศาสตร์แห่งตัวเลข2ลักษณะบุคลิกภาพชาวพื้นเมืองที่เกิดมาพร้อมกับเลข2เป็นเลขนำโชคตามหลักเลขศาสตร์มีความอดทนสูงโดยธรรมชาติ พวกเขามีบุคลิกที่สงบและผ่อนคลาย ซึ่งมักเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคน และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงพิสูจน์ได้ว่าสามารถพึ่งพาผู้อื่นได้ในทุกสถานการณ์ ชาวพื้นเมืองเหล่านี้สามารถผูกพันกับผู้อื่นได้ดีและยังคงได้รับความนิยมในกลุ่ม อย่างไรก็ตามในขณะที่คุณพยายามจะปฏิเสธผู้อื่น สิ่งนี้อาจนำไปสู่การสร้างภาระให้กับตัวเองด้วยความรับผิดชอบที่ไม่ส่งผลดีต่อคุณเลย นอกจากนี้คุณต้องระวังคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อหลอกใช้คุณ แม้ว่าคุณจะเข้าใจความต้องการของผู้อื่นดี แต่บางครั้ง คุณจำเป็นต้องฟังหัวใจของตัวเองเช่นกัน กล่าวคือเรียนรู้ที่จะปฏิเสธการเกิดมาพร้อมกับเลข2เป็นเลขนำโชคตามหลักเลขศาสตร์ยังช่วยให้คุณมีความสงบสุขร่วมกับคนอื่นๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมในการครอบครอง การมีคุณสมบัตินี้จะทำให้คุณมีความผูกพันกับครอบครัวได้เป็นอย่างดี และคุณยังจะสามารถมีความสุขกับชีวิตรักได้อย่างเต็มที่อีกด้วย ธรรมชาติอันเงียบสงบยังนำพาคุณไปสู่รสชาติของดนตรี บทกวีและสุนทรียภาพอีกด้วย ลักษณะสันติภาพยังทำให้คุณเป็นคนเก็บตัว ซึ่งไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีที่สุดที่จะมีเนื่องจากละเมิดทุนทางสังคมของคุณ ในฐานะของคนที่เกิดมาพร้อมกับเลข2เป็นเลขนำโชคคุณจึงมีมารยาทดีมีเสน่ห์และความสง่างาม คุณยังเป็นพวกชอบความสม ชอบทุกสิ่งที่อยู่ในตำแหน่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือความสัมพันธ์ในชีวิต เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ คุณอาจมีปัญหาเรื่องความไว้วางใจเมื่อพูดถึงคู่รักเนื่องจากคุณมีแนวโน้มที่จะคิดว่าคุณไม่เพียงพอสำหรับพวกเขา แม้ว่าสิ่งนี้จะผิดอย่างแน่นอน แต่คุณจะเชื่อก็ต่อเมื่อการกระทำของคู่ของคุณทำให้คุณเชื่อเท่านั้น อย่างไรก็ตามบางครั้งคุณจำเป็นต้องควบคุมนิสัยที่อ่อนไหวมากเกินไปของคุณ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะพบว่าการเลี้ยงดูคุณเป็นเรื่องน่ารัก ตัวเลขศาสตร์แห่งความรักหมายเลข2เมื่อพูดถึงเรื่องความรักการออกเดทกับคนพื้นเมืองที่มีเลข2เป็นเลขนำโชคคือการมีคู่ครองที่คอยดูแลเอาใจใส่อยู่เสมอ และเชื่อฉันเถอะว่าเราสามารถผ่อนคลายได้เสมอ ในความรัก คุณรู้วิธีที่จะผ่านช่วงที่ยากลำบากของชีวิตและมักจะเพลิดเพลินไปกับความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีความสามัคคี คุณจะไม่ติดใจและพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่ภักดีในชีวิตเท่านั้น ดังนั้นหากชนพื้นเมืองที่เกิดมาพร้อมกับเลขนำโชคนี้ไปเจอคนที่ทันสมัยเกินไปในเรื่องความรัก คนพื้นเมืองเหล่านี้ก็จะตีตัวออกห่างไป คุณต้องดำเนินไปอย่างช้าๆและแสดงลักษณะของความโรแมนติกในโรงเรียนเก่า หากคุณต้องการออกเดทกับคนที่เกิดมาพร้อมกับสองเลขนำโชคตามหลักตัวเลขโดยรวมแล้วคุณเก่งเรื่องความสัมพันธ์แต่คุณพบว่ามันยากที่จะหาคู่แท้เหมือนคุณ ในความเป็นจริงคุณมีชุดของข้อกำหนด ที่คุณต้องการเครื่องหมายก่อนจึงจะสามารถมอบให้กับใครก็ได้ หากคู่ของคุณสามารถถอดรหัสสัญญาณของคุณได้ คุณสามารถลังเลที่จะพูดความคิดของคุณซึ่งอาจนำไปสู่ความรู้สึกขุ่นเคือง เมื่อพูดถึงความเข้ากันได้ ชาวพื้นเมืองที่มีเลขสองเป็นเส้นทางชีวิตจะพบคู่ชีวิตที่เข้ากันได้คือคนที่มีหมายเลข8 9 หรือเพื่อนหมายเลข2เป็นเลขนำโชคตามหลักตัวเลขตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่สามารถเข้าใจคุณและสนับสนุนคุณทางอารมณ์ นอกเหนือจากการตอบแทนความเอาใจใส่ที่คุณมอบให้ผู้อื่น ตัวเลขศาสตร์หมายเลข2ในอาชีพ เนื่องจากคุณเป็นคนเจ้าอารมณ์คุณจะสามารถเก่งในสาขาสร้างสรรค์ เช่น สิ่งพิมพ์สื่อโฆษณาและอื่นๆ นอกจากนี้เนื่องจากทักษะในการสื่อสารโดยธรรมชาติของคุณ บทบาทของผู้ประกาศข่าวจึงอาจเหมาะกับคุณเช่นกัน นอกจากนี้ เนื่องจากลักษณะนิสัยทางอารมณ์ของคุณ คุณสามารถคลี่คลายสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้ และสามารถเป็นนักการทูตนักสังคมสงเคราะห์หรือครูสอนเด็กเล็กที่ดีได้ และถ้าคุณเพิ่มความมั่นใจเล็กน้อยให้กับบุคลิกภาพของคุณ ในฐานะนักกฎหมายและนักการเมือง คุณสามารถสนองความต้องการของผู้คนและมีชีวิตที่เติมเต็มอย่างมืออาชีพได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถบรรลุความยิ่งใหญ่ในสาขาศิลปะ เช่น การเขียนศิลปะเชิงสร้างสรรค์และชีววิทยา อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ควรทราบก็คือคุณมีความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอในเรื่องงานของคุณ และด้วยเหตุนี้คุณอาจรู้สึกเซื่องซึมมากที่ต้องทำงานเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งนี้จะไม่เพียงแต่ลดประสิทธิภาพการทำงานของคุณเท่านั้น แต่ยังอาจขัดขวางความสามารถในการคิดของคุณด้วย วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับสถานการณ์คือการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเอง นี่อาจเป็นงานเต็มเวลา ของตัวเอง หรือเป็นเพียงโปรเจกต์ฟรีแลนซ์เกี่ยวกับสิ่งที่คุณชอบทำ จุดแข็งและจุดอ่อนของเลข2ในวิชาตัวเลขเลข2ถูกปกครองโดยดวงจันทร์ในทางโหราศาสตร์ เลข2ยังมีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่เกิดมาพร้อมกับราศีกรกฎเป็นลัคนาอีกด้วย จุดแข็งและจุดอ่อนที่เกี่ยวข้องกับเลข2ในด้านตัวเลขมีดังนี้จุดแข็งคนเกิดเลข2เป็นเลขนำโชคอารมณ์ดีมาก คุณสมบัตินี้ช่วยให้พวกเขาเข้าใจผู้อื่นดีขึ้นและสร้างความผูกพันอันดีกับพวกเขา คนเหล่านี้ได้รับการจัดระเบียบ สิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับตัวเลข2คือคนเหล่านี้ชอบการเปลี่ยนแปลงและไม่ติดขัดกับสถานการณ์ ชาวพื้นเมืองเหล่านี้เป็นหนึ่งในคนที่โรแมนติกที่สุดในปัจจุบันหรืออยู่ด้วย ตัวเลขหมายเลข2ก็ให้อภัยได้เช่นกัน ความอ่อนแอคนเหล่านี้อาจกระวนกระวายใจหากพบว่าตนเองติดอยู่ในสถานการณ์นานเกินไป เลขศาสตร์หมายเลข2มีปัญหาความมั่นใจน้อยลงบางครั้งพวกเขาอ่อนไหวมากเกินไปและการทำเช่นนั้นอาจขัดขวางความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวพวกเขา คุณมักจะปล่อยให้ความภาคภูมิใจในตนเองถูกบั่นทอน ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ สีนำโชคและอัญมณีสำหรับตัวเลขศาสตร์หมายเลข2สีนำโชคของตัวเลขศาสตร์หมายเลข2คือสีเขียวและสีแดงส่วนใหญ่เป็นคนที่ชอบสร้างสีสันด้วยอารมณ์ของชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทุกชนิดให้มากที่สุด ไข่มุกมูนสโตนและหยกเป็นอัญมณีนำโชคแห่งตัวเลข2ตามโหราจารย์การสวมหินบนนิ้วนางทำให้คุณสบายใจและช่วยให้มีในชีวิตได้